อ่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ Hello and welcome back to the classroom นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูมินนี่อีกแล้วนะคะใน English by คุณครูมินนี่นั่นเองค่ะ เย้อ่าก็ตามเคยเนาะก็วันนี้มาพบกับเอ่อติว grammar แบบฟรีๆนะคะ กับคุณครูมินนี่นั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้เนี่ยคุณครูมินนี่เนี่ยจะมาทบทวนนะคะ หลักการใช้ um, subject pronouns and object pronouns อ่ะเป็นหลักการที่ basic ที่สุดนะคะ คือการหลักการใช้ subject pronouns กับ object pronoun เนี่ย แต่เชื่อไหมหลาย ๆ คนในคลาสครูมินนี่เกินครึ่งเนี่ยยังสับสนอยู่นะคะ ระหว่างการใช้ subject pronoun กับการใช้ object pronouns เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะคุณครูมินนี่อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวครูวันนี้ครูมินนี่จะมาไขข้อข้องใจนะคะ เกี่ยวกับว่า subject pronoun ใช้ยังไง มีอะไรบ้าง object pronoun ใช้ยังไง มีอะไรบ้างอ่ะถ้าพร้อมแล้ว let's go กันเลยค่ะอ่ะเรามาดูตัวแรกของวันนี้ก่อนนะคะ ตัวแรกของวันนี้ก็คือ subject pronoun ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า subject เนี่ย subject แปลว่าประธานค่ะ pronouns ก็คือคำสรรพนามอ่า subject pronouns เนี่ยก็จะแปลว่าอะไรคะลูกอ่าก็จะแปลว่าคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะอ่าอีกหนึ่งรอบนะคะ คือ subject pronouns เนี่ยก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นอะไรลูก subject อ่าที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ ย้ำค่ะ ย้ำประมาณ สิบเก้าล้านแปดแสนแปดแสนรอบนะคะว่า subject pronoun เนี่ยคือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเท่านั้นนะคะอ่าแล้วเรามาดูหน้าตาซิว่า subject pronoun มีอะไรบ้าง ง่ายๆค่ะ เรียนมาตั้งแต่เด็กน้อยแล้วคือคำว่า I อ่าคำแรกค่ะ I แปลว่า ฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขา he เขาที่เป็นผู้ชายนะคะ she หล่อนอ่ะหรือใช้อีกหนึ่งคือว่าเธอก็ได้สุภาพมานิดนึงอ่า she แปลว่าหล่อนหรือเธอนะคะ ที่ใช้แทนผู้หญิง และอันสุดท้ายค่ะคือคำว่า it It ที่แปลว่าอะไรคะลูก อ่า ที่แปลว่ามันนะคะ เราจะใช้กับอะไรเอ่ย อ่า ใช้กับพวกสัตว์สิ่งของ อ่า นี่นะคะ I you we they he she it อ่าแหละ คำพวกนี้แหละค่ะ ที่เขาจะต้องทำหน้าที่เป็น subject pronouns เท่านั้นนะคะ ก็คือใช้อะไรคะ อ่า ใช้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเท่านั้นนะลูก ต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสักนิดหนึ่ง นี่เห็นไหมคำว่าประธานของประโยค อ่ะ ขอเพิ่มเติมนิดนึง โครงสร้างในประโยคในภาษาอังกฤษเนาะ ก็จะมี S บวก V บวก O อ่า S บวก V บวก O เห็นไหม S ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า sub อะไรคะ นี่ไง ย่อมาจากคำว่า subject V ตัวนี้ย่อมาจากคือ verb คือคำกริยา และ O ตัวนี้คือย่อมาจาก ob อะไรคะ อ่า object นั่นเองที่แปลว่า I'm sorry อ่ะ ที่แปลว่ากรรมนั่นเองนะคะ อ่า เห็นไหมลูก อ่า นี่โครงสร้างหลักๆของประธาน um sorry โครงสร้างหลักๆของประโยคนะคะ ก็จะมี S บวก V บวก O นี่ S ตัวนี้ก็ย่อมาจากคำว่า subject คือประธาน บวก V V คือ verb ก็คือคำกริยา และบวก O O คือ object ก็คืออะไรคะ อ่า กรรมของประโยคนั่นเอง อ่า แล้วเราก็มาดูนี่ เห็นไหมที่ครูมินี่บอกว่า I you we พวกนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นอะไรคะ เขาทำหน้าที่เป็น subject pronouns ก็คือสรรพนามที่ใช้เป็นอะไรลูก อ่า ที่ใช้เป็นประธานของประโยค เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของประธานในประโยคส่วนมากนะคะ เราจะวางไว้หน้าประโยค อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตำแหน่งของประธานในประโยคเนี่ย ส่วนมากเราจะวางไว้หน้าประโยค เช่น I like to eat pizza. I like to eat pizza. ฉันชอบกินพิซซ่า นี่เห็นไหม I ตัวนี้เป็น subject pronoun ก็คือเป็นอะไรคะ อ่า เป็นประธานของประโยคนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองลูก You are a good student. You are a good student. อ่า คุณเป็นนักเรียนที่ดี เห็นไหมคะ คุณตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น subject pronouns นั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ We live in Bangkok. We live in Bangkok. อ่า พวกเราเนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ เห็นไหม we ตัวนี้ก็แปลว่าพวกเรานั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูตรงนี้นิดนึงอ่าเรามาดูในส่วนของ object pronoun ดีกว่า ชื่อก็บอกเลยว่า object เห็นไหมเนี่ย object pronouns ก็คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นอะไรจ้าลูก นี่ ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะเธอ เห็นไหมที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค แตกต่างจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคใช่ไหมคือ subject pronoun แต่ object pronoun เนี่ยคือทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเท่านั้นอ่ะกรรมของประโยคส่วนมากก็จะวางไว้ด้านหลังของประโยคอ่ะและกรรมคืออะไรคะอ่ะกรรมก็คือสิ่งที่ถูกกระทำนั่นเองนะคะ กรรมคือสิ่งที่ถูกกระทำเช่น ฉันกินข้าวเห็นไหมข้าวก็เป็นกรรม เพราะว่ามันโดนฉันกินอ่ะเรามาดูดีกว่าว่า object pronouns เนี่ยสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเท่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะคำแรกค่ะ me อ่ะ me แปลว่าอะไรคะอ่ะ me แปลว่าฉัน you คุณ us พวกเราหรือเรา them พวกเขาหรือพวกมันก็ได้นะ them ในกรณีนี้เนาะเป็นได้ทั้งพวกเขาแล้วก็พวกมันนะคะ ต่อไป him him แปลว่าเขาที่เป็นใช้แทนผู้ชาย her แปลว่าหล่อนหรือเธอนะคะ ใช้พูดถึงอะไรแทนผู้อะไรคะอ่าแทนผู้หญิง และคำสุดท้ายค่ะ it อ่า it ตัวนี้แปลว่าอะไรคะอ่า it ตัวนี้แปลว่ามันนั่นเองนะคะ it ตัวนี้แปลว่ามันนั่นเองนะคะ ซึ่ง me you us them him her it พวกนี้เนี่ยเราจะใช้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเท่านั้นนะคะ กรรมของประโยคก็ส่วนมากก็มักจะวางไว้ด้านหลังอ่ะพูดแล้วมันไม่เห็นภาพสักครู่นะคะ พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอเทียบตัวอย่างชัดๆให้เลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาย้อนดูตัวอย่างนี่ คุณมินี่ขอย่อเป็นตรงนี้เป็นเอ่อ sub อ่ะ subject เห็นไหมคะ subject กับ object เห็นไหมเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ subject กับ object pronoun ใช่ไหมคะอ่ะแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้ subject ก็คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค มีอะไรบ้างอ่ะลืมเขียน pronouns อันนี้ก็เป็น object pronoun นะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะลูก นี่บีดเส้นกั้นกลางเพื่อให้เห็นภาพที่มันชัดเจนเนาะก็เป็น subject pronoun กับ object pronoun subject pronoun มีอะไรบ้างสอนไปแล้ว I you we they he she it เห็นไหมคะ ซึ่งคำพวกนี้เขาทำหน้าที่เป็นอะไรลูก เป็นอหย่างจ๊ะอ่ะ เป็น ประอะไรคะ อ่า เป็นประธานของอะไรเอ่ย ของปยนะคะ ขออนุญาตย่อเนาะ เป็นประธานของประโยค ส่วน object pronoun ล่ะ ก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม มีอะไรบ้างลูก อ่ะ me you we them I'm sorry ข้อนี้ไม่ we สิ ข้อนี้ต้องเป็น us นะ us ต่อไป them อ่า he ก็เปลี่ยนเป็นอะไรคะ อ่า he ก็เปลี่ยนเป็น him she เปลี่ยนเป็น her และ it ก็เปลี่ยนเป็น it อ่า เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม ซึ่งน้องดูนะ I กับ me เนี่ย ความหมายเหมือนกัน แปลว่าอะไรคะ I กับ me ความหมายเหมือนกัน แปลว่า ฉัน เห็นไหม you กับ you ความหมายเหมือนกัน ก็แปลว่าอะไร คุณ ใช่ไหมคะ we กับ us ความหมายก็เหมือนกันเลย แปลว่าเราหรือพวกอะไรคะ อ่า หรือพวกเรา เห็นไหมคะ ต่อไป they ล่ะ they กับ them เห็นไหมลูก ความหมายก็เป็นความหมายเดียวกันเลยนะคะ ก็คือแปลว่าพวกอะไรเอ่ย พวกเขาหรือพวกมันนะคะ ส่วน he กับ him ความหมายก็เดียวกันเลยค่ะ ก็คือแปลว่าเขาที่ใช้แทนผู้ชายเนาะ she กับ her ก็แปลว่าอะไร เธอหรือหล่อนที่ใช้แทนผู้หญิง และ it กับ it เห็นไหม ก็ความหมายเดียวกันเลยแปลว่ามัน อ่า เห็นไหมลูก นี่ subject กับ object pronoun เนี่ย ความหมายเหมือนกันเลย แต่ค่ะ นี่ แต่ดอกจัน สิบเก้าล้านแปดแสนตัวเลย แต่ตำแหน่งในการวางไม่เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งในการวางในประโยคไม่เหมือนกัน คำว่า I ตัวนี้จะต้องทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเท่านั้น จะเอาไปเป็นกรรมได้ไหม I ไม่ได้ มีตัวนี้ก็จะต้องทำหน้าที่เป็นอะไรเท่านั้น อ่าทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเท่านั้น อยู่ดีๆจะเอามีไปเป็นประธานของประโยคได้ไหม อ่า ไม่ได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ย้อนมาดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหมนี่ object pronoun อ่ะ ดูตัวอย่างประโยคนิดนึง For example อ่า for example อ่ะสิบนาทีกว่าละอ่ะมาต่อค่ะ For example, my friend live with me. My friend live with me เห็นไหม เพื่อนของฉันเนี่ย อาศัยอยู่กับฉัน น้องดูนะคะ My friend live with me เพื่อนของฉันเนี่ยอาศัยอยู่กับฉัน แล้วทำไมไม่สามารถเขียนว่า my friend live with I ได้ไหม อ่ะถ้าเกิดสมมุติแบบตอบแบบไม่รู้อะไรเลย ถ้าคุณคุณมินนี่เขียนเนี่ย my friend live with I ได้ไหมคะอ่าไม่ได้ลูก เพราะ I เขามีหน้าที่ของเขาคือทำหน้าที่เป็น subject อะไรคะอ่า I เขาต้องทำหน้าที่เป็น subject pronoun เท่านั้น ก็คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเท่านั้น เห็นไหม อยู่ดีๆจะมา I มาเป็นกรรมได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น I จึงเปลี่ยนร่างเป็นอะไรเนี่ยอ่า I เราจึงใช้หรือเปลี่ยนร่างเป็น me แทนนะคะ เราจะใช้ me แทนก็คือแปลว่าฉันเหมือนกันเห็นไหม ความหมายของ I กับ me เนี่ย มีความหมายเดียวกันเลยนะคะอ่ะอีกสักอ่ะต่อไปข้อที่สองค่ะ It is delicious. It is delicious. มันเนี่ยรสชาติอร่อยมากเลย It is delicious. I like it. I like it. อ่ะฉันชอบอะไรคะอ่ะฉันชอบมันเห็นไหม get it ตัวนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น object pronoun นะคะ คือทำหน้าที่เป็นเป็นกรรมของประโยคนั่นเองอ่าทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองเนาะ เพราะเมื่อกี้มันจะมี สอง ตัวที่ไม่เปลี่ยนรูปก็คือคำว่า it กับคำว่า you นะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง subject แล้วก็เป็นได้ทั้ง object pronouns นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม เห็นไหม I love you. I love you. ฉันรักคุณ แล้วจะบอกว่าถ้าคุณรักฉันล่ะ ก็ต้องเป็น you love อะไร You love me เห็นไหมคะ I love you and you love me อ่ะ แล้วทำไมไม่ใช้ you love I อ่ะ ใช้ you love I ได้ไหม ไม่ได้ค่ะลูก เพราะว่า I ต้องทำหน้าที่เป็นประธานเท่านั้นนะคะ เราจึงเปลี่ยนจากคำว่า I เป็นคำว่าอะไรแทน อ่า เปลี่ยนจากคำว่า I เป็นคำว่า me แทน เพราะ me ทำหน้าที่เป็น object pronouns นะคะ ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ I want to give her a gift. I want to give her a gift. ฉันอยากให้ของขวัญกับเธอ อ่า ฉันอยากให้ของขวัญกับเธอจังเลยอ่ะ เห็นไหมคะ I ตัวนี้ก็เป็น sub อะไร subject pronoun เนาะ subject pronoun อ่า ส่วน want to give her ทำไมไม่ใช้คำว่า she ล่ะคะ อ่ะ she ตัวนี้เขาจะทำหน้าที่เป็นกรรมได้ไหมคำว่า she ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะ she ตัวนี้สีส้มตัวนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น subject pronouns เขาทำหน้าที่เป็น subject pronoun เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่า her แทน เพราะหน้าที่ของ her คือทำหน้าที่เป็น object pronouns อ่า เห็นไหม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักการใช้ um subject and object pronoun นี่จบไปแล้วนะคะสำหรับหลักการใช้ subject กับ object pronoun ก็สรุปให้อีกหนึ่งรอบคือง่ายๆเลยลูกก็คือมันมีความหมายเหมือนกันแหละ แต่ตำแหน่งในการวางในประโยคเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือง่ายๆเลยเนี่ยความหมายเหมือนกัน แต่ตำแหน่งในการวางในประโยคไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ โอเคอ่าก็อย่าลืมกลับไปทบทวนเนาะใครฟังไม่ทันก็สามารถกอกลับไปได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเด็กๆจะแบบแยกออกเนาะว่า subject pronoun กับ object pronoun เนี่ยใช้ยังไงแตกต่างกันยังไงนะคะ ง่ายๆเลย subject ก็วางไว้หน้าประโยค ส่วน object pronoun ก็ทำหน้าที่เป็นกรรมวางไว้หลังประโยค โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพูดคำว่า say goodbye see you again next clip video ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ย หรือว่าอยากให้ทำคลิปเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์ใต้ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ถ้าวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะอ่าส่วนใครที่อยาก take คอร์สเรียนพิเศษตัวต่อตัวกับคุณครูมินี่นะคะ ก็สามารถทักแชทมาในเพจนี้เลยนะคะ หรือใครที่อยู่ใน YouTube ก็สามารถไปตามได้ในเพจ English by คุณครูมินี่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็bye bye จริงๆแล้วค่ะ See you thank you for watching bye bye love you.